สวัสดีครับพบกับ DimensionGamer Thailand อีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม Lostsaga นะครับ ก็ ต้องใช้ Garena นะครับ เนี่ยผมมี Garena แล้วเนี่ย ก็ ผมไม่ได้เล่นนานนะครับ ที่จริงผมก็เก่งกว่านี้นะครับ แต่เขา reset หมดเลยอะ แล้วผมก็เล่นจนเก่งที่ beta นะ อันนี้ไม่รู้อะไรนะ ก็ฝากกด like subscribe แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ หากมีข้อสอบถามอะไรก็ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเนี่ยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับยศนี้แบบ คือที่จริงผม ยศตั้งเยอะนะครับ ตั้ง100โทเลยแต่ผม มัน reset หมดเลยนะงั้นเรามา เล่นปั๊มเวลา อะไรไม่เข้าใจ งั้นเรามาเล่นกันเลยนะ แต่ละคนยศ เริ่มเลยนะ อ้าว มีคนกดยกเลิกครับ นี่ออกไปเลย เนี่ยครับเนี่ยต่างโชว์นะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดผมจะให้ด้านล่างนะครับ ถ้ามันได้นะครับ ผมออกดีกว่า เราจะมาเล่นเดธแมทกันนะ ก็ถามว่ามันไม่ full screen เลย ก็จะทำ full screen อยู่แล้วครับ แต่ว่ามัน ไม่ได้นะครับ ถ้าแล้วมันจะหน้าจอดำครับ ผมไม่รู้ทำไมนะ
จากไปไหนตอนนั้น ถ้าเราจะไปคุณก็แต่งตัว รถแต่สะอาดโรงเรียนแครอเหมือนของดวงใจ ต้องขอยืนยันจากพ่อแม่ของเรา
มันจะโกงหน่อยนะไอ้ตรงที่แบบ ตัวนี้อะมันจะโกงหน่อยนะ โอ้โห อือหือ เอ้า ห้ามตกนะ ตกนี่คือจบเลยนะ ใส่ชุดก่อน เฮ้ย ขอใส่ชุดก่อนสิ โอ้ย ตกเลยครับ อันนี้ก็ดีนะตัวนี้ครับ ก็ผมจะไม่ขออธิบายมากนะครับ ผมเคยเล่นเกมนี้แล้วนะครับ เก่งด้วยนะ อย่าว่าว่าผมกากนะครับ โอ้ย ผมไม่ได้เล่นบ่อยนะ โอ้ยต้องไล่มันนะ โอ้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  ฮู้ ครับ โอ้ โอ้ เลือดจะหมดละ ก็ ถ้าจะเอาชื่อการีน่าผมเดี๋ยวผมให้ด้านล่างเลยนะครับ แอดมาแล้วอย่าแบบมาสแปมนะ มันไม่ดีนะ เอาแบบพวกมาหาข้อมูลอยากเล่นด้วยอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่แบบ พูดมาเฉยๆนะก็แค่แบบมาเดียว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  <laughs> ไม่ใช่งั้นนะ โอ้ เยอะนะ อุ้ย ล้มหมดนะ อู้ ชุบชุบอู้ ฮึ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้นะ นี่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  ปุ่ม โอ้ยจะล้มแล้ว ก่อนอื่นนะครับอย่างนี้โอ้ วิหนีอะนะ นี่ครับผมเทพมา ผมทำคนนั้นล้มได้เลยอะ อุ้ยสวยเลยครับ ก็จบเลยอะ ก็เกมนี้เห็นเพื่อนผมว่ามันแบบ เกมนี้เมื่อก่อนนะอยากได้อะไรก็ต้องเติมอย่างเดียวเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้แบบเขาจัดอันดับใหม่แล้วไม่ต้องเติมเยอะๆนะ ผมจะแปลงร่างกันอุ้ยนี่ เดี๋ยวว่า ปุ้มนะครับช็อตสุดท้ายนะครับ last shot เลยนะ โอ้โห นี่ครับ โหล่วงเลยครับเทพไหมครับเขาล่วงเลย นี่ของใหม่อ่ะ ไม่ใช่ไง ผมใช้อย่างธรรมดา โอ้เละเลย โอ้ เอะ ปูม นะ นะโอ้ย โอ้โห เขาใช้ skill ต่อต้านนะ ถ้าเราใช้ skill แล้วอีกคนมึงใช้ skill นะมันจะแบบ เขา skill นานกว่ากันก็รอดนะ มา จบนะครับเราลงเลยนะครับ ถ้าไม่อยากโดนฆ่า ถ้าไม่อยากโดนฆ่าเละนะ แป๊บนึงนะครับ เราถามว่าผมใช้โปรแกรมอะไรอัดก็ Cyberlink YouCam นะ โอ้หมดแล้ว ถึงเวลาแล้ว อีก10 วินาทีนะ ดูทางซ้ายบนแล้ว ช่างโหดเหลือเกินนะครับ อย่าลุมผมสิครับ เย้ครับผมได้อันดับที่3นะ ดีใจมากเลยว่านี่ไงครับ เขามีให้อัพอ๋อนี่ไงใช้ เขามีให้เลือกด้วยนะ ว่าอะไรดีอ่ะ อุ๊ปส์ดูเลย ผมจะเป็นตัว เดทไนท์แล้วกันนะ ผมชอบนะ มันดีนะ ฮีโร่ถาวรเลยนะ นี่ก็ต้องอัพท่านแรกนะครับ ก็หากมีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยนะครับ เพราะเนื่องจากไม่มีไมค์ครับ ภาคเลยนะครับ ไม่มีไมค์นะภาคโน้ตบุ๊กนะครับ อาจจะมีเสียงคีย์บอร์ดอะไรรบกวนก็ได้นะครับเดี๋ยว เราอาจจะ ได้นะครับ ได้แบบมีไมค์นะ แล้วจะดีนะครับ คน โอ๊ย แป๊บนึงนะเขาบอกว่าอย่าลุมนะ เขาโกงนะ โอ้โหโอ้โหนะครับ ผมไม่อยากเชื่อเลย ผมว่าผมยศน้อยไปนะจนคนเขา อยากเล่นกับผมมากนะ มา บัดดี โอ้โอ้ รอนะโชคดีนะ ลาช็อตเลย เราไม่ไหวเลยนะ อือหืออือหือนะครับหนีก่อนนะครับ เขาจะลุมเรานะ โอ้ เล่นยากนะครับเพราะผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ปกติแบบเล่นเป็นประจำเลยนะตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นนะ คนนั้นเล่นไม่เป็นนะโซโล่นี่เทพนะครับแบบเก่งมากนะ เอ้า สงสัย จะค้างนะ ไม่เป็นไรครับเราได้แล้วนะ บึ้ม ทำไมเขาค้างอะผมอยากรู้ นี่แล้วก็โดดปุ๊บ นะแบบนี้ปุ๊บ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  โหอันดับหนึ่งเลยนะครับ มา ปุ๊บ เขาบอกนะตัวนี้โกงนะ แบบนี้นะครับแล้วก็ปึ๊บ โอ้โหโกงครับเห็นเมื่อกี้ไหมครับฟันไม่ติดเลยอะ นี่กระทืบครับนี่ท่ากระทืบอะ ไม่โดนครับ โอ้ ท่านี้หยุดได้นะครับมันเป็น skill ต่อต้านเลย เนี่ย นะครับมันท่าดันนะครับ ผมเป็นคนชอบทำ effect sound นะ โดดกระทืบครับ โดดกระทืบนะ อุ๊ยเกือบเลยครับเมื่อกี้ โอ้โห อยู่อันดับ2แล้วครับ นั่นนะครับ เฮ้ยปืนนะปืนนะครับ ปึ้มนะครับใครมาเหยียบได้นะเหยียบเลยครับนี่ครับ โอ้โห ฟึบอย่างนี้นะ โอ้โหเล่นบั๊กนะ <laughs> เมื่อกี้มันเหมือนเล่นบั๊กเลยนะแต่ยังไม่ทำดีกว่านะ โอ้ เหลืออีกประมาณ130วินาทีนะ ก็จะจบเกมนะครับเดี๋ยว ถ้ารอบนี้จบแล้วผมว่า จบคลิปเลยจบเลยดีกว่านะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับอาจจะจบเลยนะ เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับ เพราะผมตอนนี้ผมไม่มีเวลามากนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะอัดนะครับอัดกับเพื่อนนะครับสมาชิกในกลุ่มนะ โอ้โหคนนี้ เลงคนนี้เลยนะ ใครจะลัดช็อตครับ หนี คนนั้นหนีแล้วนะครับ เอาไปทางซ้ายครับ นั่นนะครับเละไปแล้วครับอุ้ยเละกับ ผมเกลียดท่านี้มากเลยอ่ะเป็นแบบ มันเท่นะ โอ้โห มาแล้วแปลงร่างครับ ฮุกนะ มา ฮ่าเขาเก่งนะวันนั้น ผมเปลี่ยนปืนดีกว่านะครับเพื่อความสวยงามนะใส่ชุด โอ้โหได้ที่2ครับ ถ้าถือว่าชนะนะ โอ้โห quest เต็มเลย quest เต็มเลย โอ้โหเขามีท่านะ Combo King นะครับ อัปเกรดเพียบเลยนะตังค์ไม่พอเลยนะ ดูสิครับตังค์ไม่พอเลยนะอัพมั่วนะ ไม่เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราก็อัดมา17 นาทีแล้วนะครับ โอ้โห แป๊บนึงนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เราจะไป เราจะรับมา เราได้ตัวอะไรครับมาดูกันนะครับ ได้ปีเตอร์แพนนะ เป็นตัวใหม่ๆนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมจะเปิดห้องบาซ่าดูนะ เป็นลานเปิด ฝึกซ้อมนะครับ นี่ครับได้สกอร์เลย ต้องดูนะว่าได้ตัวอะไร ได้ Justice Defense นะครับ กดเลข5เลยนะ มันเพิ่มเยอะนะ ฟันตั้งนานเลยนะกว่าจะได้นะ
ศาลฎีกาชี้ขาดในวันนี้ในคดีที่สหรัฐยื่นฟ้องแคสเซียสเตรซึ่งก็คือมูฮัมหมัดอาลี คุณชนะ8-0มีคะแนนเป็นเอกฉันท์ คุณเป็นอิสระ
ขึ้นข้างบนนะครับ มีอีกอันนึงนะครับ ข้างบนนั้น โอ้โอ้โอ้ตกเลย โอ้แป๊บเดียวขึ้นมาเลย ชิลฟลายนะ คลิกก็ได้ บอดี้ผมไม่เคยใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมไม่เคยใช้เลย บุมแล้วก็อย่างเงี้ย ตัวนี้ใช้ตีฐานดีนะครับ มันโจมตีตั้งเยอะเลย เห็นไหม ลงถูกที่ด้วยครับ The Amazing No โอ้ลงผิดที่ ผมโดดตรงนี้แล้วก็โดดอึ๊บ แบะ อึ๊บแบะโอ้เละเลยอ่ะ นี่อะไรครับเควสนะครับเราดูนะ แต่เราไม่มีตังค์พอนะครับ ก็ไม่รู้ทำไงนะครับ ก็ปล่อยงั้นก่อนนะ เอาห้องเลย นี่อะไรนะ อ่านนะครับ นี่ก็ให้อ่านเยอะเลยนะแต่เราก็ไม่ได้อ่านนะครับแค่กดเฉยๆฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อแล้วก็นี่นะครับผมจะประกาศเกี่ยวกับ เรื่อง YouTube เลยนะครับ นี่ครับ เป็นโปรแกรม DJ นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ นี่นะครับเป็นโปรแกรม DJ เลยนะครับ ก็จะมีเสียงแบบ เป็นเอฟเฟกต์เสียงนะครับไว้เป็นแบบแต่งเล่นๆนะครับสมมติขำอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เรื่องนี้นะ ถ้าดังไปก็ขอโทษนะ มานะ ก็เดี๋ยวจะมีลิฟต์ตอบคำถามในทักท้องนะครับ ก็เตรียมรอได้เลยนะ ขอปิดนี่ก่อนนะ ก็เรามากันต่อนะครับ งั้นก็ วันนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด like Subscribe นะครับ แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรก็ Comment ด้านล่างเลยนะครับ นี่ครับผมไม่มีเพื่อนเลยนะ เพื่อนเขาแบบไม่ค่อยเล่นเกมนี้กันนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ ขอจบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมี episode หน้านะครับ ตอนหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ